สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ มีดนตรีหรือหรือบ่มีดนตรีในหัวใจกะยาครับพี่น้อง กะ สวัสดี และสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวส่วยด้วยดีเสมอมานะครับ อี พี ที่แล้วนะครับก็เป็น แนะนำหมวด D minor นะครับก็จะมีสามระดับ หมวดแล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาครับ อี พี สองร้อยหกสิบนะครับ D minor นะครับหมวด D minor กับ D minor นอกครับ D minor นอกนะครับ แล้วก็ D minor กลาง แล้วก็ D minor ในนะครับจับแบบ A minor นะครับแต่ว่า ทาบอยู่ช่องที่สิบนะครับเริ่มต้นทาบอยู่ช่องที่สิบอันนี้คือ D minor ใน นะครับนี่ D minor ใน D minor กลาง D minor นอกครับ แล้วก็อันนี้คือ อี พี สองร้อยหกสิบนะครับ ไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับพี่น้อง บัดนี้ก็ อี พี สองร้อย หกสิบเอ็ดนะครับ กับหมวด A minor นะครับ A minor นอก นี่คือ A minor นอกครับ ทบทวนนะครับเป็นการทบทวน A minor นอก A minor กลาง นี่ครับช่องที่หาทาบลงไปนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือ A minor กลางนะครับ A minor ในก็เลื่อนมาช่องหนึ่งครับ ทาบลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเสียงมันสิคือกัน นี่คือ A minor ในครับ A minor นอกครับ ติดตามเบิ่งย้อนหลังเอา อี พี สองร้อยหกสิบเอ็ดครับผมต่อไปก็จะเป็น อี พี สองร้อยหกสิบสองประมาณ นี้เลยครับ ก็เป็นหยังครับเป็นหมวด B minor ครับก็ยังอยู่ในที่ minor คือเก่า จับแบบใดครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วนางแล้วก็กดพร้อมกันครับ อันนี้เป็น B minor นอกครับผม จับ เอาเบิ่งชัดๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่เนี่ยนะครับแล้วกดพร้อมกัน เป็นการวอร์มนิ้วนะครับ อันนี้ B minor ครับผม B minor นอก บัดนี้มาเบิ่ง B minor ใน B minor กลางนะครับแถว ช่องที่เจ็ดนะครับ ทาบเข้าไป นะครับช่องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสียงสิเป็นเสียงเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ครับ B minor กลางครับ แล้วก็ B minor ใน นะครับ นับมาครับ ช่องที่ สิบนะครับ B minor ในจับหนึ่ง สอง สาม นะครับ จับยังไงครับ ทาบลงไปครับ ช่องช่องที่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับ แข็งแห้งครับ <laughs> แข็งจนเจ็บมือครับพี่น้อง ครับนี่คือ B minor ใน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ผิดช่องครับนี่ยังแมนช่องที่สิบด้วยครับช่องที่สิบ นี่คือ B minor ในครับ ครับกับ B หมวด B นะครับหมวด B minor นะครับ ครับนี่นะครับเป็น ช่องที่สิบด้วยครับช่องที่สิบ อัน B minor ในทาบลงไปครับหนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามช่องที่ สิบเอ็ด เส้นที่สี่ช่องที่สิบสอง สายที่สองนะครับนิ้วก้อย ช่องที่ สิบสองสายที่สองนะครับ แล้วก็กดดีดไว้พร้อมกัน เล่นอันอันสเกลอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลีดนะครับของ เพลงน้ำตาช้างนะครับ อันซึ่งบ่าวช่วยก็แต่งไว้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับสมัยไปเฮ็ดทัวร์ นะครับ ไปเห็นช้างนะครับ เห็นช้าง ก็เลยโตนช้างก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเพลงนี้แต่งขึ้นมานะครับก็จึงเป็น ลีดนะครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ อยู่คอร์ดใดก็ลีดได้ครับ ก็เบิ่งนะครับ เป็น เพลงนะครับลีดนะครับ ผู้ใดไปลีดก็ได้ครับเอาไปลีดเลยครับบ่มีหวงครับ ขออภัยครับผม รถมันแล่นดูหลาย มอเตอร์ไซค์มันแล่นดูหลาย มันบ่ต่อเนื่องครับ อันนี้เป็น B ไม่เหนือในนะครับ จับจับมันสีแล้วครับพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดพร้อมกันครับ มันแข็งบอดครับ อืม ฟังให้ทันนะครับ ไปฝึกเอาครับ ไปซ้อมเอา นี่ครับ เป็น B ไม่เหนือใน ลองเล่นกับสิฮู้ว่าแข็งนะครับ แต่ว่าลีดแล้วเสียงมันชัดเจนนะครับ มันม่วน อันนี้ก็มาเบิ่งอัน B minor กลาง นี่ครับ เสียงสิประมาณ ที่จับต่างช่องกันนะครับ แต่ว่าเล่นจั่งใดก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันครับผม นะครับ เป็น B นะครับ B minor กลาง บัดนี้ก็เป็น B minor นอกครับ B minor นอกนะครับ เริ่มที่ช่องที่สองนะครับ B minor กลางนะครับ ทาบเริ่มต้นที่ช่องที่เจ็ดนะครับ เห็นบ่เสียงเดียวกัน บัดนี้ก็เจ็ดแม่นบ่ แปด เก้า สิบ นี่ครับ เริ่ม B minor ใน ทาบที่ช่องที่สิบ จับนะครับ คือ คอร์ด นะครับ D minor ในคือกันครับ แต่ว่าคนละช่อง นี่ครับ B minor ใน B minor กลาง B minor นอก